สวัสดีค่ะ ต้องขอโทษนะคะ ที่ให้ดูที่นอนของ Little One แมวของพวกเราที่จากไปยังไม่เก็บค่ะ ไว้วันพรุ่งนี้ถึงจะเก็บ เพราะยังคิดถึงอยู่นะคะ ส่วนแมวพ่นไอน้ำตัวนั้นน่ะ ซื้อมาวันที่ Little One จากไปเลย พอซื้อมากลับจากโรงพยาบาลลูกสาวก็ลงไปซื้อมาอีก ที่พ่นไอน้ำค่ะ ตอนนี้ไม่ใช้แล้ว เพราะว่าคิดถึง Little One ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ได้ยินเสียงวื้อๆนั่นคือเสียงเครื่องดูดอากาศนะ ทีนี้มาดูขนม วันนี้ไม่กินนะค่ะเขาก็จะมี อันนี้เป็นครีมหรือกะทิไม่รู้นะคะ น่าจะเป็นครีมราดไปเลย ที่ไม่กินนั้นนะเพราะว่าพุงกาง เนี่ยเป็นฝาปิดกล่องเนี้ย อันนี้ก็ดำเฉาก๊วยฮะ วันนี้เขาลืมให้ช้อน เดี๋ยวคนให้ดู นี่ก็เป็นเหมือนกับบัวลอยน้ำขิงบ้านเราค่ะ อันนี้ต้องสั่งเพิ่มนะคะ ชิ้นละ1เหรียญ อุ้ยอุ้ยหนึ่งชิ้น รู้สึกลูกสาวจะสั่งมาเพิ่มสองชิ้นค่ะสองชิ้น ส่วนเนี้ยก็คือ จะอยู่ในนี้ หมายถึงว่าบัวลอยน้ำขิงนี้ต้องสั่งเพิ่ม แต่ไม่รู้ว่าชื่อขนมอะไรฮะ เป็นร้านจีน สัญลักษณ์ร้านเขาค่ะ เป็นรูปหมีแพนด้า นี่ก็เป็นเฉาก๊วย นี่เป็นเหมือนบัวลอยเลย เป็นบัวลอยมันเทศค่ะ เขาเรียก sweet potato นะคะ ส่วนนี้เป็นบัวลอยเผือก เขาปั้นเป็นเส้นๆแล้วตัดนะ ไม่ได้ทำเป็นชิ้นกลมๆแบบนี้ ก็มีมันเทศ มีเผือก มีสองอย่างเท่านี้ค่ะ แต่เผือกอะอร่อย แล้วส่วนอันนี้ อันนี้เป็นเนี่ยอร่อยนะคะ เนี่ยเป็นบัวลอยเผือก เนี่ยอร่อยชิ้นเนี้ย ข้างล่างแล้วนี่เป็นเฉาก๊วย ข้างล่างก็เป็นน้ำแข็งปั่น นี่ค่ะ นี่ น้ำแข็งปั่น กินแล้วติด ถ้ายังไม่แปรงฟันก็อาจจะกินลูกบอกแม่จะกินขนม ลูกเรียกขนมเฉาก๊วย ข้างล่างเนี้ยมันเป็นน้ำแข็ง เดลิเวอรี่เพิ่งมาส่งเมื่อกี้อ่ะ นี่ น้ำแข็งนะคะ เนี่ยเสียงน้ำแข็งอยู่ข้างล่าง กินแล้วติด เขาเข้าใจทำ มันคือบัวลอย บัวลอยจริง ๆ เลยค่ะ นี่ก็คือเฉาก๊วยค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นเฉาก๊วย <laughs> น้ำแข็งจะละลายแล้ว ไม่ได้กินให้ดูนะคะ นี่ไง น้ำแข็งปั่น ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ อยู่ที่บ้านเราลองทำดูนะคะ แค่มีบัวลอยน้ำขิง นี่ก็ง่าย น่าจะเป็นแป้งข้าวเหนียว แล้วข้างในก็เป็นขิงค่ะ ข้างในนี้จะเป็นขิงนะคะ โอ้ ไม่ใช่ ข้างในนี้เป็นงา เป็นงา แล้วส่วนพวกนี้ก็คือแป้งข้าวเหนียวแน่ๆ เลยค่ะ นี่ก็เป็นมันเทศ ถ้าใครชอบฟักทอง ก็ใส่เป็นฟักทอง อันนี้เป็นเผือกนะ แล้วใส่เฉาก๊วย แล้วก็ใส่น้ำแข็งปั่นลงไป บ้านเราราดด้วยกะทิ แต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นกะทิหรือครีม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ